ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบันทึกนะคะ ขอบันทึกนะคะ วันนี้ในการลงเก็บข้อมูลวันที่ 17 นะคะ วันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 นะคะ เมื่อตะกี้เราได้ลงในพื้นที่ของวัดศาลาเย็นนะคะ ตำบลตะกุง อำเภอขวาวศรีนครินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งพระอธิการสายแพร กตปุญโญ ด็อกเตอร์นะคะ ท่านเป็นเจ้าอาวาสนะคะ ระดับสังฆาธิการนะคะ ประจำอยู่ ณ วัดแห่งนี้ วัดแห่งนี้นะคะ ในการที่เราลงพื้นที่มาเนี่ย สิ่งที่เราได้เห็นก็คือการอนุรักษ์เครื่องดนตรีโบราณ โดยผ่านพิพิธภัณฑ์ Museum Temple นะคะ ซึ่งทางวัดดำริจากพระอธิการสายแพรเนี่ย ท่านได้สร้างเป็นพิพิธภัณฑ์วัดขึ้นมา เพื่อที่จะเก็บรวบรวมมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์กูยเอาไว้ ซึ่งสิ่งที่เราได้ Amazing มากที่สุดเลยนั่นก็คือไหโบราณนะคะ ซึ่งไหโบราณเนี่ยมีการขุดตั้งแต่เมื่อ 200 ปีที่แล้วนะคะ มีอยู่ประมาณ 2 ชิ้นนะคะ ซึ่งตามลักษณะของไหโบราณเนี่ยนะคะ เป็นลักษณะแบบลาวนะคะ เป็นลักษณะแบบลาวชนพื้นถิ่นนะคะ ในการใช้สำหรับเก็บอาหารหรือเป็นการถนอมอาหารเป็นต้นนะคะ ซึ่งมีการขุดค้นได้เพียง 2 ชิ้นเท่านั้นนะคะ ตามท้องไร่ปลายนา ในพิพิธภัณฑ์นี้เราได้เห็นถึงการเก็บสะสมนะคะ มรดกภูมิปัญญา ที่เรียกว่ามรดกอันล้ำค่าของกลุ่มชาติพันธุ์กูย ไม่ว่าแต่จะเป็นกระโจมในการบวชนาคนะคะ สองชิ้นนะคะ ซึ่งมีอายุมากกว่าประมาณ 70 ปีนะคะ แล้วก็ฉิ่งฉาบนะคะ แล้วก็แคน แล้วก็ซอนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นดนตรีพื้นเมืองโบราณที่พระอธิการสายแพรเนี่ยท่านพยายามเก็บรวบรวมสะสมเอาไว้นะคะ อันนี้จึงเป็นสิ่งที่ Amazing นะคะ สามารถไปรังสรรค์งานเป็นผลงานทางวิชาการหรือบทความทางวิชาการเพื่อตีพิมพ์ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ในการสืบค้นนะคะของผู้ที่มีความสนใจ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของพิพิธภัณฑ์นะได้อีกแหล่งหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นกรณีศึกษาเป็น case by case ไปนะคะ ซึ่งการอนุรักษ์เครื่องดนตรีโบราณของกลุ่มชาติพันธุ์กูยในพิพิธภัณฑ์วัดศาลาเย็น ตำบลตะกุง อำเภอขวาวศรีนครินทร์ จังหวัดสุรินทร์เนี่ย น่าจะเป็นตัวตอบโจทย์ในการผู้คนที่มีความสนใจนะคะ ประวัติศาสตร์ กลุ่มชาติพันธุ์นะคะ ว่ากลุ่มชาวกูยวิถีแบบโบราณนั้น มีเครื่องดนตรีโบราณอะไรบ้าง และมีวัฒนธรรมประเพณีพื้นถิ่นที่เป็นอัตลักษณ์ identity ประจำชุมชนเนี้ยอย่างไรนะคะ ดังนั้นวันนี้เราได้ลงพื้นที่ในการเก็บข้อมูล เราก็ได้สัมภาษณ์นะคะ พระอธิการสายแพร กตปุญโญ ด็อกเตอร์ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดศาลาเย็นนี้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเจอเป็นบทต่อไปที่เป็น article paper นะคะ ที่เราจะไปตีพิมพ์ อาจจะเป็นของวารสารระดับนานาชาติก็เป็นได้นะคะ เรื่องนี้น่าจะสร้างความ Amazing ให้กับกลุ่มชาติพันธุ์กูยต่อไป กราบขอบคุณ กราบสวัสดีค่ะ จาก yasothara คนสวยค่ะ